Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
อาจุดนี้เมื่อสมัยก่อนอาปี สองพันห้าร้อยสิบ ก็คือว่ามันมีสองรัฐบาล มีพรรคคอมมิวนิสต์ไทย มีรัฐบาล เราจะจัดแตกแยกไปสองฝ่ายสองส่วน
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
และตอนนี้นะครับเรามาถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่แรกกันแล้วครับผม นั่นมีชื่อว่าลานหินปุ่มนะครับ เอ่อผมอยากทราบประวัติความเป็นมามากเลยครับคุณนิกครับ
ครับลานหินปุ่มเปิดเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับผม ระยะทาง
อ่ามีระยะทางเท่าไหร่ครับผมจาก
อ่าระยะทางจากมอระเนศวรเนี่ยนะครับอ่าประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลเมตรครับเวลาในการเดินทางเนี่ยประมาณสองชั่วโมงครับผม
โอเคครับ อ่าคุณเอมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับส่วนสภาพอากาศครับที่นี่ครับ มันจะเหมือนกับภูกระดึงกับภูหลวงนะครับ ส่วนสภาพอากาศตลอดทั้งปีครับ อุณหภูมิเฉลี่ยครับ สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาครับ
โอเคครับแล้วจากตัวอุทยานนะครับขึ้นมาเราต้องเดินเท้าขึ้นมาถึงนี่นะครับเป็นระยะทางประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตรนะครับเหลือกิโลกับอีกสามร้อยเมตรครับผม
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ต่อไปนี้นะครับเราจะไปกันที่ผาชูธงครับผม ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่สถานที่ท่องเที่ยวที่สองนะครับ อ่าผมอยากทราบว่าแหล่งนี้นะห่างจากแหล่งแรกเท่าไหร่ครับผม
ประมาณหกร้อยเมตรครับ
แล้วสถานที่แห่งนี้มันพิเศษยังไงครับคุณนิกครับ
ครับอ่าผาชูธงเนี่ยมันจะตั้งอยู่ที่ทิศตะวันตกของอ่าอุทยานภูหินร่องกล้านะครับเป็นอ่าที่พิเศษคือชมพระอาทิตย์ตกได้ดีที่สุดแห่งหนึ่งเลยครับ อ่า และสวยงามมากครับ
อ่าผมทราบว่าที่นี่นี่สูงที่สุดในภูหินร่องกล้าแล้วใช่ไหมครับคุณ
ใช่ครับ
และตอนนี้นะครับเราไปคลายร้อนกันที่สถานที่ท่องเที่ยว แหล่งต่อไปกันดีกว่าครับผม สามสี่เฮ้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บนล่องแพแก่งไฮนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนแพ
อ่าสำหรับใครที่อยากเดินทางมาเที่ยวที่แก่งไฮนะครับเดินทางจากมอนเรศวรมาถึงแก่งไฮเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดกิโลเมตรครับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับผมอ่าใช้ถนนเรียบใช้ถนนใช้ถนนเส้นสิบสองครับ อ่าอัตราค่าเช่าแพนะครับถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับประมาณสามร้อยบาทได้สี่ชั่วโมงนะครับวันเสาร์อาทิตย์ห้าร้อยบาทก็ได้สี่ชั่วโมงได้สี่ชั่วโมงเหมือนกันอ่าค่าอาหารก็เริ่มต้นที่สามสิบบาทครับไล่เรียกกันไปตามอ่าวัตถุดิบครับผม
คุณชาคิดครับ
ครับ
บรรยากาศดีเนาะ
ไป
ไปนะครับ
เร็ว
มาดูนะครับ ที่นี่นะครับมีความปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ เพราะมีกฎบังคับทุกคนนะครับ ว่าลงเล่นน้ำนะครับ จะต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับผม นะครับ ต่อไปนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตการใส่เสื้อชูชีพนะครับ
เฮ้ย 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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ ไม่ใช่
So what we get drunk, so what we smoke weed, we're just having fun, we don't care who sees.
Oh, shit.
So what we go out,
Hey, let me get a lighter, please.
that's how it's supposed to be.
Cause you know I'm high as fuck and I forgot one.
Living young and wild and free.
Keep that in there. Uh, uh-uh. So what? I keep 'em rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Keep me some five oh one jeans on it, roll joints bigger than King Kong's fingers, and smoke them hoes down to they stingers. You a class clown, and if I skip for the damn with your bitch smoking grade A.
You know what? It's like I'm seventeen again, peach fuzz on my face, looking on the case, trying to find a hella taste. Oh my God, I'm on the chase. Chevy, it's getting kinda heavy. Irrelevant, selling it, dipping away. Time keeps slipping away, zipping the safe, flipping for pay, tipping like I'm dripping in paint.
Bullseye.
It was taking too long, high five Hong Kong, whoa, I shouldn't come from the well. It was taking too long, it was taking too long. I was saying goodbye, boom, boom, Shanghai, whoa, I should've come from the well. I was saying goodbye, I was saying goodbye. It feels so wrong, it feels so Wrong, it feels so wrong. Because I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki scene. I don't want, I don't want, I don't wanna be in. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.